สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องดาวนะคะได้มีโอกาสไปส่งมอบ isuzu D-Max คันนี้นะคะที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีกันเลย บอกเลยนะลูกค้าท่านนี้ค่ะ คุณพี่สุรีของเรานั่นเองนะคะทำอาชีพเกษตรกรนะคะ แล้วก็มีค้าขายรวมด้วยนะจ๊ะคุณพี่สุรีเห็นรถผ่านช่องทางเพจค่ะมีแอดมินส่งรูปรถให้ดูในเพจเนาะกลัวว่ารถจะไม่สวยก็เลยมาดูหน้าร้านด้วยตัวเองเลย ปรากฏว่ารถสวยนะตรงปกมากๆเลยนะคุณพี่ก็เลยทำเรื่องจองอ่ะเสร็จแล้วนะเราส่งนะคะ ธนาคารไปเซ็นสัญญาให้ฟรีถึงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเลย วันนี้อนุมัติรับรถเรียบร้อยแล้วได้ฤกษ์ของคุณลูกค้าแล้วค่ะ เราก็เลยได้มีโอกาสนำ isuzu คันนี้นะคะ ไปส่งเนาะเดี๋ยวบรรยากาศการเป็นการไปส่งรถนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามน้องดาวได้เลยจ้าไปเลย ตอนนี้เราก็จะเอารถไปส่งแล้วเนาะก็ฝากถึงคุณลูกค้านะ ใครออกรถไปเผื่อมีปัญหาเนาะก็ยังมีรถสำรองใช้ระหว่างซ่อมนะ โทรมาหาเราได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ฝนตกตลอดทางเลยลูก
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ออกมาฝนตกมาเรื่อยแล้วมั้ง
ใช่ครับเพิ่งมาตกตรงไอ้เขาอะไรนะเขาตะงอกเหรอไอ้
เออ เขาตะงอก
ไอ้ที่มีเขาสูงๆอะ
เออเขาตะงอก
สวยๆอะครับ ครับผม
ได้ทำมาหากินที่พี่เอ้ย
อืม
หารถ ก็ได้วิ่งได้ทำ
อ๋อ
ขายของขายอะไรแล้ว
ถูกใจซื้อเลยเหรอครับคุณพ่อโอ้โหสุดยอดเลย
เออถูกใจ
ที่ร้านบริการเป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
ดีมาก
ประทับใจตรงไหนบ้างครับ
ประทับใจที่ว่าบริการดีอะไรแนะนำดีหมด ของยังไงยังไงก็แนะนำให้เราเข้าใจง่าย
อ๋อ บริการดีสุดยอดเลย
บริการดีมาก
ครับผมประทับใจตรงนี้เนาะ
ครับครับแล้วก็บริการแล้วก็ส่งถึงที่ ใกล้ก็แบบว่ามาส่งถึงบ้านถึงอะไรเราก็เวลาจำเป็นเราไปรับรถไม่ได้แล้วก็บอกบริการก็เขาก็มาส่งเงียบ
ครับผม ออกรถกับสมชายครั้งแรกเหรอครับคุณพ่อ
ก็เพิ่งไปดูในแรกอะไรในใน YouTube
อ่า
เออใน YouTube ก็ก็ไปเห็นก็เออพาลูกว่าเออก็ทางนู้นเขาแบบบริการดีอะไรดีสังเกตดูแบบดูนี่นะก็เลยวิ่งไปดูกันเลยเลยไปดู
ถูกใจก็เอาวันนั้นเลยเนาะ
เออถูกใจก็คุยกันเรื่องวาระว่าเออคันไหนที่ว่าการดูแลที่แนะนำดีก็เราก็ตกลงเลย
ก็โอเคนะพี่ตามสภาพรวม
อ่า
ใจครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ใช้บริการ
ครับพี่ ครับ
ร้านเรา
ตอนแรกก็ว่า จะไปดูช่วงต้นเดือนนี้ก็เลยว่าพอดีไปดูรถก่อน
ครับ
เพราะว่า เผื่อว่า ยังไง ไม่ถูกใจแล้วค่อยไปดูใหม่อันนี้พอดีไปเห็นก็เลยก็ถูกใจก็เลยเอาเลย
ถูกใจ
<laughs> ก็เลยไม่ไม่เรื่องเยอะอะไรก็เลยเห็นก็เอาเลย
อ่า
มีบริการส่งรถทั่วไทยอย่างนี้พี่ชอบมั้งไหมครับ
<laughs> ชอบครับผมจะไม่ต้องลำบากเหนื่อยครับพี่ <laughs> มีบริการจัดส่งถึงที่ก็ดีเยี่ยมครับพี่ครับผมสะดวกสบายดีครับ
สะดวกสะดวกขึ้นนะครับพี่ ครับผม วันนี้รถเลอะนิดนึงนะครับพี่ฝนตก
ได้ครับได้ครับ
ครับผม